มีบางครั้งที่ชีวิตทำให้เราหยุด และหันมามองความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนหนีไม่พ้น แม้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง วางแผนทุกอย่างให้เรียบร้อย แต่ท้ายที่สุดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ในมือของกาลเวลา ไม่มีใครสามารถควบคุมวันและชั่วโมงที่จะมาถึงได้ แต่ความจริงข้อนี้ไม่ได้เป็นเหตุให้ชีวิตว่างเปล่า หรือทำให้เรากลัวจนไม่กล้าใช้ชีวิต มันกลับเป็นความปลดปล่อย เป็นการเปิดโอกาสให้เรารู้จักคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต การไม่กลัวตายไม่ได้หมายถึงการประมาทหรือไม่รักษาชีวิต แต่มันคือการเข้าใจธรรมชาติของชีวิตและความไม่เที่ยง และเมื่อเราเข้าใจความไม่เที่ยงนั้น เราจะรู้สึกเบาและมีความสุขอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ฟังธรรมะ FTM เสียงแห่งธรรมเพื่อใจที่สงบค่ะ หลายคนถามว่าทำไมบางคนถึงดูมีความสุขอยู่เสมอ แม้ชีวิตจะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและอุปสรรค สิ่งหนึ่งที่มักซ่อนอยู่เบื้องหลังความสุขนั้น คือความเข้าใจเรื่องความตาย การไม่กลัวตายไม่ได้หมายถึงการไม่รักชีวิต หรือเพิกเฉยต่อความเป็นอยู่ของตนเอง แต่เป็นความเข้าใจว่าชีวิตนี้เป็นสิ่งชั่วคราว เป็นลมหายใจที่เกิดขึ้นและดับไป เป็นโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้และพัฒนาใจของเรา การกลัวตายเป็นธรรมชาติของมนุษย์ แต่ถ้าเราปล่อยให้ความกลัวนั้นครอบงำ มันจะทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความทุกข์ใจ และการยึดติดกับสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เมื่อเรามีสติและรู้จักปล่อยวาง เราจะสามารถมองเห็นความจริงของชีวิตได้ชัดเจนขึ้น เราจะพบว่าความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การสะสมทรัพย์สิน หรือการหลีกเลี่ยงความทุกข์ แต่เป็นความสงบภายในใจ เป็นความรู้สึกอิสระที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก ผู้ที่ไม่กลัวตายจะมองชีวิตด้วยความเข้าใจและปัญญา พวกเขารู้ว่าทุกช่วงเวลาเป็นโอกาสอันล้ำค่า ทุกลมหายใจคือของขวัญ ทุกการกระทำคือการเรียนรู้ การไม่กลัวตายทำให้พวกเขามีความกล้าหาญในการใช้ชีวิต กล้าที่จะรัก กล้าที่จะให้อภัย และกล้าที่จะมีชีวิตอย่างเต็มที่ พวกเขาไม่ถูกขังอยู่ในความกังวลเรื่องอนาคต หรือเสียดายอดีต แต่สามารถอยู่กับปัจจุบันได้อย่างแท้จริง ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตาย เกิดจากความเข้าใจว่าชีวิตนี้ไม่ใช่สิ่งถาวร เราเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ไม่หวั่นไหวกับความสูญเสีย ไม่ทุกข์ใจต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการไม่แสดงความรัก หรือไม่ใส่ใจต่อสิ่งรอบตัว แต่หมายถึงการยอมรับความจริงของชีวิต และเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันด้วยใจสงบ เมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยงของชีวิต เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ รอบตัว เราจะเห็นรอยยิ้มของเพื่อนร่วมทาง การได้ฟังเสียงนกร้อง การได้สัมผัสสายลมและแสงแดด ความสุขไม่จำเป็นต้องใหญ่โต มันอยู่รอบตัวเราเสมอ เพียงแต่เราไม่เคยมองเห็นเพราะความกลัวและความกังวลบดบังสายตา ผู้ที่ไม่กลัวตายยังรู้จักการให้อภัย พวกเขาเข้าใจว่าการยึดติดกับความโกรธ ความเกลียดชัง หรือความเสียใจ คือการจับถือสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ และเป็นการสร้างทุกข์ให้ตัวเอง การปล่อยวางทำให้หัวใจเบาและสงบทำให้สามารถอยู่กับความสุขได้ง่ายขึ้น พวกเขารู้ว่าการเก็บทุกความโกรธไว้ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่กลับทำให้พวกเขาพลาดโอกาสที่จะสัมผัสความสุขในปัจจุบัน การไม่กลัวตายยังทำให้เราเป็นผู้ให้ที่ดีขึ้น เมื่อเราเข้าใจชีวิต เราจะรู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่น การเป็นกำลังใจให้คนรอบตัว เป็นสิ่งที่มีค่ามากกว่าการสะสมสิ่งของ วัตถุ หรือแม้แต่ความสำเร็จภายนอก การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เป็นการสร้างความสุขที่แท้จริงให้ตัวเราเองและผู้อื่น ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตาย ยังสะท้อนออกมาในความสงบและสมดุลของจิตใจ พวกเขาไม่ถูกกระแสของอารมณ์ครอบงำ ไม่วิตกกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และไม่ยึดติดกับสิ่งที่สูญเสียไป การมีสติอยู่กับปัจจุบันทำให้ทุกการกระทำของพวกเขามีความหมายและสอดคล้องกับธรรมชาติของชีวิต เราสามารถฝึกใจให้ไม่กลัวตายได้ด้วยการเจริญสติ การทำสมาธิ และการพิจารณาธรรมชาติของชีวิต การมองเห็นความไม่เที่ยง การรู้จักปล่อยวาง การเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริง และการรักตัวเองและผู้อื่นอย่างไม่มีเงื่อนไข สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามีความสุขที่แท้จริง เป็นความสุขที่ไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่เกิดจากความสงบและความเข้าใจภายในใจ
เมื่อเรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปต่อความตาย เราจะเริ่มเห็นคุณค่าของชีวิตที่มากกว่าการไขว่คว้าสิ่งภายนอก การที่คนส่วนใหญ่กลัวตาย เพราะยังรู้สึกว่ายังมีสิ่งที่ยังไม่สมบูรณ์ ยังมีสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ หรือยังมีความผูกพันบางอย่างที่ยังไม่อาจปล่อยวางได้ ความกลัวนี้ทำให้เราหมกมุ่นกับการพยายามควบคุมอนาคต ทั้งที่จริงแล้ว อนาคตไม่เคยอยู่ในมือเราเลยสักครั้ง ความเข้าใจในความไม่เที่ยง ช่วยปลดล็อกพันธนาการเหล่านี้ทำให้เราสามารถหันมาอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ลองคิดดูว่า หากเรามีสติรับรู้ว่าทุกลมหายใจอาจเป็นลมหายใจสุดท้าย เราจะใช้มันอย่างไร เราจะเลือกโกรธกับเรื่องเล็กน้อยหรือไม่ เราจะยังหวงแหนสิ่งที่เรายึดไว้ จนทำให้ใจเราหนัก หรือเราจะเลือกที่จะให้อภัย ปล่อยวาง และอยู่กับความสงบ ผู้ที่ไม่กลัวตายเลือกที่จะทำสิ่งหลัง เพราะพวกเขารู้ว่าการอยู่กับปัจจุบันคือความสุขแท้จริงที่หาไม่ได้ จากการไล่ล่าความสมบูรณ์แบบในอนาคต ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตายยังเกิดจากความกล้าที่จะรัก โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พวกเขาไม่หวั่นไหวต่อการจากลา เพราะรู้ว่าความสัมพันธ์ทุกอย่างย่อมมีวันสิ้นสุด ความรักที่แท้จริงคือการให้โดยไม่หวังผล การอยู่เคียงข้างใครสักคนด้วยใจที่เปิดกว้าง โดยไม่กังวลว่าวันหนึ่งเขาจะหายไป เพราะทุกสิ่งในโลกนี้เกิดขึ้นเพื่อดับไปทั้งสิ้น ความรักเช่นนี้เต็มไปด้วยความเมตตา ความอ่อนโยน และทำให้ใจสงบ การไม่กลัวตายยังทำให้เราไม่กลัวที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ ไม่กลัวความล้มเหลว เพราะเราเข้าใจว่าแม้ที่สุดแล้วทุกสิ่งก็ต้องดับไป แต่ระหว่างทางเราสามารถเรียนรู้ เติบโต และสร้างคุณค่าได้ หากเรายังมีลมหายใจ เรายังสามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้อีกนิด แม้จะเล็กน้อยก็ตาม และนั่นเองที่เป็นรากฐานของความสุขแท้จริง ความสุขที่ไม่ได้วัดจากผลลัพธ์ภายนอก แต่วัดจากความหมายและเจตนาที่เรามีในทุกการกระทำ ความไม่กลัวตายยังทำให้เราใช้ชีวิตอย่างอิสระจากการเปรียบเทียบ เราไม่ต้องการเอาตัวเองไปเทียบกับใคร ว่าใครมีมากกว่า ใครสำเร็จกว่า เพราะเราเข้าใจว่าทุกคนต่างมีเส้นทางของตัวเอง ทุกชีวิตต่างก็เดินไปสู่ปลายทางเดียวกัน คือความดับสูญ แต่สิ่งที่ทำให้เส้นทางแตกต่าง คือความหมายที่เราใส่ลงไปในแต่ละก้าว เมื่อเราไม่กลัวตาย เราก็จะไม่ถูกกดดันด้วยการแข่งขันที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราสามารถเลือกเดินในเส้นทางของเราเอง ด้วยใจที่สงบและพอเพียง การมองความตายด้วยปัญญายังทำให้เราสามารถเผชิญความทุกข์ได้อย่างมั่นคง ความเจ็บป่วย ความสูญเสีย หรืออุปสรรคต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ แต่ผู้ที่ไม่กลัวตายจะเผชิญสิ่งเหล่านี้ด้วยใจที่ยอมรับ พวกเขาไม่พยายามผลักไสความทุกข์ แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันด้วยสติ เห็นว่าความทุกข์ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่มาแล้วก็ไป เมื่อเรามีใจที่มั่นคง เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ แต่จะสามารถหาความสุขเล็กๆ ที่ยังคงอยู่รอบตัวได้เสมอ ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตายยังแสดงออกมาในความกล้าหาญที่จะใช้ชีวิตอย่างมีเมตตา พวกเขามองเห็นว่าความเกลียดชังไม่มีประโยชน์ ความโกรธเป็นเพียงไฟที่เผาใจตนเอง การเลือกที่จะให้อภัยและเมตตาผู้อื่น ไม่ใช่เพียงเพื่อลดทุกข์ให้กับคนอื่น แต่ยังการสร้างความสงบให้กับใจของตนเองด้วย ความเมตตาทำให้ชีวิตเบาและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม หากเรามีโอกาสสังเกตคนที่ใช้ชีวิตโดยไม่กลัวตาย เราจะเห็นความแตกต่างในแววตาและท่าทีของพวกเขา พวกเขามีแววตาที่สงบ มีรอยยิ้มที่จริงใจ และมีท่าทีที่ไม่เร่งรีบ เพราะพวกเขารู้ว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งหนีความตาย แต่สามารถอยู่กับปัจจุบันอย่างมีคุณค่าได้ทุกขณะ และนี่เองคือเสน่ห์ของผู้ที่มีความสุขจากการไม่กลัวตาย
การฝึกใจให้ไม่กลัวตาย อาจเริ่มต้นด้วยการเจริญมรณสติ คือการระลึกถึงความตายอยู่เสมอ ไม่ใช่เพื่อให้เราหดหู่หรือสิ้นหวัง แต่เพื่อเตือนใจว่าชีวิตนี้ช่างสั้นนัก และสิ่งที่เราควรทำคือการใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างมีคุณค่า การนึกถึงความตายบ่อยๆ ทำให้เรารู้ว่าการผัดวันประกันพรุ่ง การเก็บความโกรธไว้ การยึดติดกับสิ่งไร้สาระ เป็นการเสียเวลาเปล่า แต่การให้อภัย การทำความดี และการอยู่กับปัจจุบันต่างหากที่ทำให้ชีวิตมีความหมาย การพิจารณาความตายยังช่วยให้เรามีสติในทุกการกระทำ เช่น เวลากินเราจะรู้คุณค่าของอาหาร เวลาพูดเราจะเลือกคำพูดที่ไม่ทำร้ายใคร เวลาคิดเราจะเลือกความคิดที่สร้างสรรค์และสงบ เพราะเรารู้ว่าทุกการกระทำอาจเป็นครั้งสุดท้าย ความตระหนักนี้ทำให้ชีวิตเรามีคุณค่าในทุกวินาที เมื่อเรามีใจที่ไม่กลัวตาย เราจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การสูญเสีย การจากลา การเปลี่ยนบทบาทในชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เราจะไม่ต้านทานสิ่งเหล่านี้ แต่จะเรียนรู้ที่จะปรับตัวและยอมรับทำให้เราสามารถก้าวข้ามความทุกข์ และค้นพบความสุขที่ซ่อนอยู่ในทุกการเปลี่ยนแปลง
ผู้ที่ไม่กลัวตาย มักมีสายตาที่มองโลกแตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาได้ไม่มองทุกสิ่งด้วยความอยากได้ แต่กลับมองด้วยความเข้าใจว่าทุกสิ่งมีวาระของมันเอง บ้าน รถ เงินทอง ชื่อเสียง แม้กระทั่งร่างกายเราเอง ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ถาวร เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากไปทั้งสิ้น การเข้าใจความจริงนี้ทำให้เขาใช้สิ่งต่างๆ อย่างรู้คุณค่า แต่ไม่ยึดติด เขาสามารถชื่นชมความงดงามของสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน โดยไม่หวั่นไหวเมื่อมันเปลี่ยนแปลงหรือหายไป ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตาย จึงเป็นความสุขที่เกิดจากความพอใจ ไม่ใช่พอใจเพราะมีทุกอย่างตามใจหวัง แต่เป็นความพอใจเพราะเข้าใจว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ทุกสิ่งต้องตรงตามใจเราทุกครั้งถึงจะมีความสุข เมื่อใจยอมรับได้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องธรรมดา ใจก็จะไม่หวั่นไหว และสามารถสงบได้แม้ท่ามกลางความไม่แน่นอน ความไม่กลัวตายยังทำให้เรากล้าลงมือทำในสิ่งที่ดีโดยไม่ลังเล เพราะเราไม่กลัวว่าจะสายเกินไป ไม่กังวลว่าจะล้มเหลว การรู้ว่าชีวิตสั้นนักทำให้เรากล้าพูดคำว่ารัก กล้าที่จะขอโทษ กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ กล้าที่จะทำสิ่งที่มีความหมาย การมีความกล้านี้เองเป็นที่มาของความสุข เพราะเราไม่ค้างคา ไม่ต้องเสียดายว่าสิ่งใดที่อยากทำแล้วไม่ได้ทำ ลองนึกถึงคนที่กำลังนอนป่วยอยู่บนเตียง เขาอาจไม่ได้เสียใจที่กำลังจะตาย แต่กลับเสียใจว่ายังไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างที่ควรใช้ ยังไม่ได้บอกรักใครบางคน ยังไม่ได้ให้อภัย ยังไม่ได้ทำสิ่งที่อยากทำจริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความค้างคาที่ทำให้ความกลัวตายทวีความรุนแรง แต่สำหรับผู้ที่ไม่กลัวตาย เขาใช้ทุกวันด้วยความเต็มที่ เขาไม่ปล่อยให้หัวใจติดค้าง จึงสามารถจากไปอย่างสงบได้
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือผู้ที่ไม่กลัวตายมักจะมีหัวใจที่กว้างใหญ่ พวกเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเพียงตนเอง แต่กลับมองเห็นคุณค่าของการทำเพื่อผู้อื่น เพราะรู้ว่าทรัพย์สมบัติไม่มีวันติดตัวไปได้ สิ่งที่จะอยู่ต่อคือความดี ความเมตตา และร่องรอยที่เขาทิ้งไว้ในใจของผู้คนรอบข้าง ความสุขของเขาจึงไม่ใช่เพียงความสุขส่วนตัว แต่เป็นความสุขที่แผ่ขยายไปยังผู้อื่นด้วย การไม่กลัวตายยังหมายถึงการกล้ายอมรับความจริง ไม่ว่าความจริงนั้นจะเป็นเช่นไร บางคนเมื่อเจอความสูญเสียก็มักโทษฟ้า โทษดิน หรือรู้สึกว่าโลกไม่ยุติธรรม แต่ผู้ที่เข้าใจความตายจะรู้ว่าความสูญเสียเป็นสิ่งธรรมดา ไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งใด แต่เป็นธรรมชาติที่ทุกคนต้องเผชิญ ความเข้าใจนี้ทำให้พวกเขาไม่จมอยู่ในความโกรธแค้น แต่เลือกที่จะเรียนรู้และก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่สงบ ความสุขที่เกิดจากการไม่กลัวตายยังสะท้อนชัดในวิถีชีวิตประจำวัน พวกเขามักเป็นคนที่ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่ยึดติดกับความฟุ้งเฟ้อ แต่กลับมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ เช่น การได้ดื่มน้ำอุ่นในตอนเช้า การได้ยินเสียงหัวเราะของลูกหลาน การได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้น หรือดอกไม้บาน ความสุขเหล่านี้มักถูกมองข้ามโดยผู้ที่ใจอย่างวุ่นวาย แต่สำหรับคนที่ไม่กลัวตาย เขารู้ว่าแม้สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ก็เป็นของขวัญที่ประเมินค่าไม่ได้ การเจริญสติและการภาวนาเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราฝึกใจให้ไม่กลัวตาย การนั่งสมาธิ การหายใจอย่างมีสติ การระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิต เป็นการเตือนใจเราอยู่เสมอ ว่าไม่มีสิ่งใดถาวร ทุกขณะจิตที่เกิดขึ้นแล้วดับไป เป็นเครื่องยืนยันความจริงนี้ หากเราฝึกใจเช่นนี้อยู่เสมอ ใจจะค่อยๆ ปล่อยวางความยึดมั่น และความกลัวตายก็จะลดลงเองอย่างเป็นธรรมชาติ ผู้ที่ไม่กลัวตายยังสามารถสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้ง เพราะเขาไม่กลัวการจากลา ความรักของเขาจึงไม่ถูกจำกัดด้วยเงื่อนไข ไม่ถูกกักขังด้วยความหวั่นกลัวว่าจะสูญเสีย เขาสามารถรักใครสักคนด้วยความบริสุทธิ์ใจ เพราะรู้ว่าทุกสิ่งย่อมมีวันสิ้นสุด ความรักเช่นนี้จึงเป็นความรักที่เบาสบาย และเต็มไปด้วยความอบอุ่น อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ ผู้ที่ไม่กลัวตายมักเป็นผู้ที่มีความมั่นคงภายใน พวกเขาไม่หวั่นไหวไปตามกระแสโลก ไม่หวั่นไหวไปตามคำพูดของคนอื่น ไม่ว่าใครจะชื่นชมหรือตำหนิ เขาก็ยังคงมีใจที่สงบ เพราะความสุขของเขาไม่ได้อยู่ที่การยอมรับจากภายนอก แต่เกิดจากความเข้าใจธรรมชาติของชีวิต ถ้าเราสามารถพัฒนาใจของเราให้เดินไปในเส้นทางนี้ได้ เราจะพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ไกลเลย มันอยู่ที่การรู้จักพอ การมีสติและการปล่อยวาง เมื่อเราเข้าใจความจริงของความตาย เราจะไม่เพียงแต่มีความสุขในเวลามีชีวิตอยู่ แต่ยังสามารถจากโลกนี้ด้วยรอยยิ้มและใจที่สงบ
ผู้ที่ไม่กลัวตายมักเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความหมายในทุกวัน พวกเขาไม่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะเข้าใจดีว่าเวลาไม่รอใคร
ทุกการตัดสินใจ ทุกการกระทำล้วนเป็นการสร้างปัจจุบันที่งดงาม และเป็นการเตรียมใจให้พร้อมต่อการจากไปในวันข้างหน้า การไม่กลัวตายไม่ได้ทำให้เขาอยู่อย่างสิ้นหวัง แต่กลับทำให้เขามีแรงบันดาลใจที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่า และเต็มเปี่ยมด้วยเมตตา หากเรามองชีวิตเหมือนการเดินทาง ความตายก็คือการไปถึงจุดหมายปลายทาง ทุกคนล้วนเดินไปถึงวันนั้นไม่ช้าก็เร็ว แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือ เราจะเดินทางอย่างไร ผู้ที่กลัวตายมักเดินทางด้วยความกังวล คอยมองไปข้างหน้าด้วยใจที่เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่ผู้ที่ไม่กลัวตายกลับเดินไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้ม พวกเขาใช้ทุกก้าวเดินเพื่อสัมผัสสิ่งงดงามรอบตัว ทั้งเสียงลมพัด แสงแดดยามเช้า หรือแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเองที่ยังเต้นอยู่ ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตายเกิดจากการรู้จักวางใจว่า โลกนี้ไม่ใช่ของเรา เราเป็นเพียงผู้มาเยือนชั่วคราว ทุกสิ่งที่เราครอบครองก็เหมือนของยืม เมื่อถึงเวลาก็ต้องคืนกลับ ไม่มีใครสามารถพกพาทรัพย์สินติดตัวไปได้แม้แต่น้อย สิ่งเดียวที่ติดตัวเราไปได้คือ การกระทำ ความดี และความสงบภายในใจ การเข้าใจความจริงข้อนี้ทำให้ใจเบา ไม่แบกของหนักที่ไม่มีประโยชน์ ในทางพระพุทธศาสนา การไม่กลัวตายมักสัมพันธ์กับการเจริญมรณสติ พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ระลึกถึงความตายอยู่เสมอ เพื่อให้เรามีสติและไม่ประมาท เพราะผู้ที่ระลึกถึงความตาย ย่อมรู้ว่าทุกลมหายใจเป็นสิ่งที่มีค่า จึงไม่ปล่อยให้ความเกียจคร้าน ความโกรธ หรือความโลภมาครอบงำจิตใจ เมื่อจิตไม่มัวหมอง ใจก็สงบ และความสุขแท้จริงก็เกิดขึ้น ลองคิดดูว่า หากวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิต เราจะยังเลือกทะเลาะกับคนที่เรารักอยู่หรือไม่ เราจะยังเลือกกักเก็บความโกรธไว้ในใจอีกหรือเปล่า หรือเราจะเลือกให้อภัยและบอกรักเขาแทน การระลึกถึงความตายทำให้เรามีมุมมองที่เปลี่ยนไป เราจะเห็นว่าความโกรธ ความน้อยใจ และความอิจฉาเป็นเรื่องเล็กน้อย ที่ไม่คุ้มค่าจะเก็บไว้เลย แต่สิ่งที่มีค่าจริงๆ คือ การได้ใช้เวลาร่วมกับคนที่เรารัก และการได้ทำความดีในทุกโอกาสที่มี ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตายยังเกิดจากการวางใจต่อสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ พวกเขารู้ว่าบางครั้งเราพยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่สิ่งที่ได้อาจไม่ตรงตามหวัง และมันก็ไม่เป็นไร เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามเหตุและปัจจัย เมื่อเรายอมรับความจริงเช่นนี้ เราจะไม่บังคับชีวิตจนเกินไป ไม่โทษตัวเองเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามแผน และไม่โทษคนอื่นเมื่อเกิดการสูญเสีย ความเข้าใจเช่นนี้ทำให้ใจเราปลอดโปร่งและมีความสุขง่ายขึ้น ผู้ที่ไม่กลัวตายยังมักมีความสงบเมื่อเผชิญความเจ็บป่วยหรือความแก่ชรา แทนที่จะต่อต้านหรือโกรธเคือง พวกเขาเลือกที่จะยอมรับว่าเป็นธรรมชาติของร่างกาย ทุกเซลล์ในร่างกายเราล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ความเจ็บป่วยก็ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว แต่เป็นเพียงสัญญาณเตือนว่าเราควรใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในเวลาที่เหลือ การไม่กลัวตายยังเปิดประตูให้เรามีกล้าหาญในการเผชิญความจริง ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลว ความสูญเสีย หรือความผิดพลาด พวกเขาไม่หนีปัญหา แต่กลับมองมันตรงๆ ด้วยใจที่สงบ เพราะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ความทุกข์ก็ไม่ถาวร เมื่อใจเข้าใจความจริงนี้ เราจะไม่ตกใจเกินเหตุเมื่อเจออุปสรรค แต่จะเรียนรู้และก้าวผ่านมันด้วยปัญญา อีกสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ ผู้ที่ไม่กลัวตายมักมีใจที่เบิกบาน พวกเขาไม่ห่วงหน้าพะวงหลังจนเกินไป สามารถหัวเราะกับเรื่องเล็กน้อย สามารถยิ้มกับสิ่งที่คนอื่นอาจมองข้าม ความสุขเช่นนี้ไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากสิ่งใหญ่โต แต่เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่เบา และรู้จักคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ในชีวิต การฝึกใจให้ไม่กลัวตายจึงเป็นการปลดปล่อยเราจากพันธนาการที่มองไม่เห็น มันปลดปล่อยเราจากความกังวลในอนาคต และความเสียดายในอดีต มันเปิดโอกาสให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง และทำให้ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความหมาย ผู้ที่ไม่กลัวตายจึงไม่เพียงแต่มีความสุขกับชีวิต แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนรอบข้างด้วย เพราะเมื่อเราเห็นใครสักคนที่อยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ เราจะสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น การไม่กลัวตายของเขากลายเป็นแสงสว่างที่ช่วยให้ผู้อื่นกล้าเผชิญชีวิตด้วยใจที่มั่นคงเช่นเดียวกัน
เมื่อเราฝึกใจให้ไม่กลัวตาย เราจะค้นพบว่าแท้จริงแล้ว ความตายไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ที่คอยเตือนเราให้ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ความตายทำให้เราตระหนักว่า ทุกขณะล้วนมีความหมาย มันสอนให้เรารู้จักการปล่อยวาง สอนให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งที่ไม่ถาวร และสอนให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างแท้จริง ผู้ที่ไม่กลัวตายจึงมักมีชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มเปี่ยมด้วยความหมาย พวกเขาไม่เร่งรีบ ไม่วุ่นวาย แต่ใช้ชีวิตด้วยใจที่ตั้งมั่น และอ่อนโยนต่อทั้งตัวเองและผู้อื่น พวกเขามีเวลาที่จะรับฟังผู้อื่น มีความอดทนที่จะเข้าใจความแตกต่าง และมีความเมตตาที่จะยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ใจ เพราะพวกเขารู้ว่าเวลาในโลกนี้สั้นเกินกว่าจะใช้ไปกับการสร้างความบาดหมาง ความสุขที่เกิดจากการไม่กลัวตาย จึงไม่ใช่ความสุขที่ฉาบฉวย แต่เป็นความสุขที่ลึกซึ้ง เป็นความสงบที่ตั้งมั่นในใจ ไม่หวั่นไหวไปตามคลื่นลมของชีวิต แม้ต้องเผชิญความเจ็บป่วย ความสูญเสีย หรือการจากลา พวกเขาก็ยังคงมีใจที่มั่นคง เพราะเข้าใจว่านั่นคือธรรมชาติที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ การมองความตายอย่างเข้าใจยังทำให้เรารู้จักใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า เราจะไม่ผลัดวันประกันพรุ่ง เราจะไม่ผัดผ่อนการทำความดี และเราจะไม่รอคอยวันพิเศษ เพื่อจะบอกรักหรือแสดงความห่วงใย
แต่เราจะทำในวันนี้ ทำในตอนนี้ เพราะไม่แน่ว่าพรุ่งนี้อาจไม่มีให้เราได้ทำ การตระหนักเช่นนี้ทำให้เรามีชีวิตที่อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความสุขใจ นอกจากนี้ ความไม่กลัวตายยังทำให้เรามีความกล้าหาญที่จะยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิต เราไม่ต้องการให้ชีวิตเป็นไปตามแผนทุกอย่าง ไม่ต้องการให้ทุกสิ่งไร้ข้อบกพร่อง เพราะเรารู้ว่าชีวิตที่แท้จริงคือการเรียนรู้ การล้ม และการลุกขึ้นใหม่ การไม่กลัวตายทำให้เรามองเห็นว่าแม้ความผิดพลาดก็มีคุณค่า เพราะมันคือบทเรียนที่ทำให้เราก้าวไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่กลัวตายยังเป็นผู้ที่สามารถเผชิญความเปลี่ยนแปลงได้อย่างสงบ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงาน การย้ายถิ่นฐาน หรือแม้แต่การเปลี่ยนบทบาทในครอบครัว พวกเขาไม่ต่อต้าน แต่กลับยอมรับและปรับตัว เพราะรู้ว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือส่วนหนึ่งของเส้นทางสู่ความไม่เที่ยง การยอมรับนี้ทำให้พวกเขาสามารถก้าวไปข้างหน้า โดยไม่ติดค้างกับอดีต และไม่หวาดหวั่นต่ออนาคต อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ ความสุขของผู้ที่ไม่กลัวตาย ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้าง บางครั้งเราอาจเห็นคนชราที่แม้ร่างกายอ่อนแรง แต่กลับมีรอยยิ้มที่สงบ และแววตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความสงบนี้แผ่ขยายออกไปสู่ลูกหลาน และผู้คนที่อยู่ใกล้ชิดทำให้ทุกคนรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น นี่คือพลังของผู้ที่เข้าใจชีวิต และไม่หวาดกลัวความตาย ถ้าเราสามารถฝึกใจให้ไม่กลัวตายได้บ้าง ไม่ว่าจะมากหรือน้อย เราจะพบว่าชีวิตเรามีความสุขขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เราจะไม่วิตกกังวลเกินเหตุ เราจะไม่รีบเร่งจนเกินไป และเราจะสามารถยิ้มได้แม้ในวันที่มีอุปสรรค เพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งล้วนผ่านไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือใจของเราที่สงบ ดังนั้น การไม่กลัวตายไม่ใช่เพียงการเตรียมตัวสำหรับวาระสุดท้ายของชีวิตเท่านั้น แต่ยังการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในทุกๆวัน ผู้ที่ไม่กลัวตายจะรู้จักให้อภัย รู้จักรักอย่างไม่มีเงื่อนไข รู้จักแบ่งปัน และรู้จักอยู่กับปัจจุบันอย่างสงบ ความสุขเช่นนี้ไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยความสูญเสียหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆ สุดท้ายนี้สิ่งที่เราทุกคนควรตระหนักก็คือ ความตายไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากแต่ความกลัวตายต่างหากที่ทำให้เราทุกข์ เมื่อเราฝึกใจให้ไม่กลัวตาย เราจะค้นพบความสุขที่แท้จริง ความสุขที่เกิดจากการปล่อยวาง ความสุขที่เกิดจากการอยู่กับปัจจุบัน และความสุขที่เกิดจากการมีใจที่สงบและอิสระ และเมื่อวันสุดท้ายมาถึง เราก็จะสามารถหลับตาลงได้ด้วยรอยยิ้ม โดยไม่มีความค้างคา ไม่มีความเสียดาย และไม่มีความหวาดกลัว เพราะเราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้ว ได้รักอย่างสุดหัวใจแล้ว ได้ให้อภัย และได้แบ่งปันแล้ว และได้มีความสุขกับทุกลมหายใจแล้ว ช่องฟังธรรมะ FTM ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ